สวัสดีครับ ตอนนี้ผมTKBKungครับในเกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอด นั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ย อย่างที่บอกใน part ที่แล้วเราจะมาสร้างบ้าน และเราก็ได้สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในวันนี้ นี่เราก็ย้ายของจากบ้านหลังนู้นมาแล้วยกเว้น พวกของใต้ดินนิดหน่อย ไม่ย้ายมา นี่แหละ ในบ้านหลังเก่าก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่บ้าง เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ตรงนั้นน่ะกลายเป็น ไม่รู้แหละ เปลี่ยนให้ตรงนั้นเป็นที่เก็บของหรือพื้นที่โล่งมาเลย ที่เก็บของแบบ เก็บของพวกเก็บหินอย่างเงี้ย เพราะตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือง แล้วเราก็จะทำกรงให้แพนด้าใหม่ด้วย ใช่ไหมล่ะ เพราะเรามีหินกันเยอะเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำนะ เราว่าเราจะมาขยายฟาร์มเลย พัง พัง ทำลาย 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 โอ้ ฟาร์มแตงโมเราได้แล้วเหรอ แตงโม โทษนะ นี่คือฟาร์มแตงโมชั่วคราว เอ๊ะ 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 โอเค เราจะไปหาถังน้ำกัน ถังน้ำต้องอยู่แถวนี้สิ ถ้าเรามีถังน้ำปุ๊บเราก็ทำทุกอย่างได้เสร็จภายในรวดเร็ว แต่ถ้าเราไม่มี โอ้ไม่ เรามีแต่ลาพีช นี่เรามีเพชร3อันกับ ลาพีช ซึ่งแผนของเราก็มี2อย่าง ก็คือ1หาลาวา 2เอ้าว่าไงนกแก้ว 2คือทำฟาร์ม เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปบนบ้านแล้วไป เอาพวก ถังน้ำกับ ที่พรวนดินมานั่นเอง จำได้นะที่พรวนดิน แล้วก็เอาถังน้ำมาแล้วก็จะทำฟาร์มกัน ฟาร์มแบบใหญ่ๆใกล้ๆบ้าน เราจะย้ายฟาร์มไปอยู่ตรงนู้นแถวๆบ้านเรา แต่ก่อนนะพอดี ตรงเนี้ยมันมืดๆ เรายังไม่ได้ปักทอด เดี๋ยวเราไปเอาทอดมาปักดีกว่า ไปดีกว่า บ้านต้นไม้ของเรา อ้าว ทำไมขึ้นไปไม่ได้ ยา อ้าว เอาไปไม่ได้ อ้าว อ้าว อ๋อ ทำแบบนี้เอง โอ้ไม่ได้ละ ทำลาย เยี่ยม เยี่ยมเลยทุกคน พังทิ้งเลย และสิ่งที่เราจะทำ เอาเถาวัลย์มา แล้วต้องมีฝาปิดอะ อยู่ดีก็ ตกไปแล้ว โอ้ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 ได้แล้ว ไป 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 อันนี้ไง มีเยอะมากเลย ปึ๊บ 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 เสร็จแล้ว ไหนนะเราจะหาที่พรวนดิน เมล็ดซีด โอเค น่าจะมีได้แล้วมั้ง โอ้ ใช้ได้ น้องเอสลอเดอร์เรายังไม่ปล่อยนะ เพราะเรายังไม่มีป้ายชื่อเลย ถ้าเรามีป้ายชื่อแล้วเราจะได้เอาไปวางไว้ทุกที มันจะได้ไม่ respawn นะ ขนมปัง เอามาไว้ด้วย แตงโม เก็บไว้ก่อน ฟาร์มไม้ไผ่ ฟาร์ม bamboo แล้วก็หาของอีกนิดหน่อยนะ อย่างเช่น พอดีเรามาตามหาถังน้ำนะ พอมีถังน้ำไหม อ้าว เราก็แต่ก่อนเราก็มีแล้วถังน้ำอ่ะ อ้าว เรียบร้อยครับ หายไปเรียบร้อยเลยถังน้ำ อ้อ ลืมไปถังน้ำเราไปตักเอสลอนนี่นะ คือถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ข้าได้เจอเจ้า โอ้ แต่ไม่เป็นไร ไม่จำไม่ได้แล้วว่ามัน โอ้ เข้ามาเลย ปึ๊บ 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 เดี๋ยวเราทำบ่อน้ำ infinity ก็ได้ เฮ้ บ่อน้ำ infinity ก็แค่ทำบ่อน้ำ infinity นะเราก็ไม่ต้องไปตักอีก ตักอีกก็แล้ว แป๊บเดียวกะ เดี๋ยวข้ากลับมา เดี๋ยวพี่ไปไหนนะจะต้อง respawn เดี๋ยวข้าจะเศร้ามาก เย้ ได้แล้ว เจ้าตัวน้อยแต่เราก็ต้องวางเจ้าไว้ก่อนเหมือนเดิมมาเลย ไม่นะ ทำบ่อน้ำ infinity เสร็จอะเดี๋ยววางไว้นี่นะ ฟาร์มเราก็สร้างอยู่แถวนี้แหละ ด้วยความขี้เกียจ ที่เราไม่อยากไป ที่ไหนไกลมาก ฟาร์มแรกคือฟาร์มอะไรรู้หรือเปล่า ฟาร์มนี้มันคือ ฟาร์มแตงโม นี่คือฟาร์มแตงโมของเรา ปลูกแค่3อัน ฟาร์มต่อไปนี่ฟาร์มนี่จะต้องใหญ่ เพราะมันเป็นฟาร์มที่เราควรจะมี ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว แต่เราก็ยังไม่มี แล้วเราจะทำใน part นี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เย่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  เราก็จะไป ขโมยเมล็ด seed จากหมู่บ้าน ที่ห่างไกล ฮะ เมื่อกี้เราทำอะไร เราตัดรากเหรอ อย่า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  อย่า ปึ๊บปึ๊บ ไป ฟาร์มใหญ่แล้ว น่าจะแค่นี้แหละฟาร์ม น่าจะใหญ่พอตัว เย่ เจอฟาร์มขนาดยักษ์ ไม่นะ อยู่นี่ไปก่อนนะนั้น แต่ทำไมมันไม่ respawn เหรอ น่าจะไม่ respawn หรอก หรือว่ารี ไม่รู้อะ ฉะนั้นเราทำ ไหมอันหนึ่งพอดีเป๊ะเลย เยี่ยมขอบคุณ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางแล้ว ทุกหนึ่งหน้าน้ำมันไหลได้แค่ไม่กี่บล็อกนี่นะลืม แต่นี่ก็ได้แล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้ำน่าจะใช้ได้อยู่ ถ้าไหนไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแก้เอง มาเถอะลูก มาเลยลูกเปาะ เดี๋ยวเราจะมาขยายกรงอย่างที่บอกเราจะมาขยายพวกกรงของแพนด้า หนึ่งคือเสร็จเรียบร้อยแล้วฟาร์มข้าวใช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในต่อเมื่อฟาร์มข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำฟาร์มต่อไป แล้วก็จะทำฟาร์ม ต่อไป นี่มา เอาไม้จากตรงนี้มา แล้วตัดอีกนิดหน่อย สำหรับไม้ jungle ไม้ป่า jungle ปึ๊บ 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 ไก่กับนกคุยกันเอา ไก่หนีละ ไก่มันกลัวเราหรือเปล่า ตัด แล้วก็ตัด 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 ก็ตัด แล้วก็ตัด เอาออกมา ฟาร์มต่อไป เป็นฟาร์มที่ทุกคนรู้จักกันดี ใช่ ฟาร์มนี้แหละ yeah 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 นั่นคือฟาร์มเมล็ดโกโก้ ทุกคนน่าจะจำมันได้ แต่แค่ขยายให้ฟาร์มมันใหญ่ขึ้นเฉยๆ กลับบ้าน ทุกคน มันมืดแล้ว เตรียมตัว ตื้อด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 ื้อ บ้านของเรา บ้านต้นไม้ ขึ้น อุ้ย ขึ้น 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 ขึ้นเลย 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 อีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเนี่ย โอ้ ไปนอน มีบล็อกอีกไหม เอาบล็อกมา ฮะ บล็อกที่เราต้องการคือบล็อกหินดำ มีบล็อกหินดำเยอะๆนี่ แล้วก็จะทำ กรงแพนด้า กรงแพนด้า ใช่แล้ว เราจะทำกรงแพนด้า แต่มีนี่ด้วยนะ โอ้โห แค่20บล็อก เอามาเพิ่มไหม บล็อกแบบผสมผสาน ใช่ น่าจะเสร็จแล้ว แค่นั้นแหละ แล้วก็โล โอ้ นั่นไง เราเจอ เพื่อนสนิท เพื่อนซะ ตีไม่วัน เว้นหน้า ตีไม่เว้น ไป เดี๋ยวเราทำ โอเค เหมือนเราว่าเราจะทำไม่ทันแล้วแฮะ โอเคทุกคน งั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย อู้ เมื่อกี้มันแพนด้า